สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็คลิปนี้เราจะพูดกันในเรื่องของ เอ่อกิจกรรมหาสมบัตินะครับ ซึ่งกิจกรรมหาสมบัติเป็นกิจกรรมที่ขนองเอาเข้ามานะครับ และอยู่ในเกม สิบสองหางออนไลน์นะครับ กิจกรรมนี้ก็มีระยะเวลา สิบถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ สิ้นสุดที่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหม ก็กิจกรรมนี้นะครับผมเงื่อนไขการทำกิจกรรมคือเลเวล สามสิบ ขึ้นไปและผ่านด่าน ห้าทับหก แล้ว แต่พี่เข้มกำลังทำคลิปนี้เนี่ยพี่เข้มกำลังจะบอกว่า ในตัวละครนั้นๆอ่ะในใน ไอ ดี นั้นๆอ่ะแค่มีตัวละครเลเวล สามสิบ ขึ้นไปกับผ่านด่าน ห้าทับหก แล้วก็พอนะครับ ถามว่าแบบมันใช้ตัวเด็กได้ไหมเมื่อเช้านี้พี่เข้มไปลองเอาตัวเด็กมาทำดูนะครับ เป็น ใบสันนะครับ คือทำได้นะครับ เลเวลก็เลยอัพจาก สิบหก เป็น สิบเจ็ด เริ่มต้นวิธีทำทำยังไงนะครับ วิธีทำ quest เหรียญของอีคานอร์นะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยให้เราไปหาฮิวเม่กันที่โนวิดนะครับ แต่พี่เข้มจะเดินไปโนวิดนะ มันจะเดินช้านิดนึงนะครับผม ของรางวัลเดี๋ยวพี่เข้มจะพาไปดูนะ มันอยู่ที่เป็ดนะครับ ไปแลกได้ที่เป็ด แต่เดี๋ยวขอไปดูที่ฮิวเม่ก่อนนะครับ ทำไมโหลดนานจัง <laughs> นี่เราต้องปรับ town อื่นนะครับ ปรับ town ที่คิดว่าคนน่าจะน้อยๆนะครับ อ่ะว่าไงมีคำทำนาย อ่ะคำทำนายว่าไง เราเราตรงนี้ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ เราไปอ่านตรง คำทำนาย ไปเดินเล่นด้วยกันไหมระวังกิ่งไม้ทิ่มล่ะ คือพี่เข้มได้ quest นี้มาแต่เช้าอ่ะ แล้วก็ได้ตำแหน่งนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ได้ระวังกิ่งไม้ทิ่มเนี่ย ให้ไปเมืองแสงนะครับ ไปเดินเล่นก็คือทุกคนจะเดินเล่นกันที่เมืองแสงนั่นแหละ จะบอกว่าไอ้คำทำนายเมื่อกี้เนี้ยมันจะสุ่มออกมานะครับ แล้วแต่ละคนได้ไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเราได้คำทำนายนี้เราก็ต้องไปที่นี่ นะครับ ถ้าเกิดว่าได้คำทำนายอื่นก็อาจจะต้องไปที่อื่นนะครับ ตรงนี้เนี่ย เราก็จะพาตัวละครเราไปนะครับ เห็นไหมตัวละครเลเวลสิบเจ็ดรับ quest ได้เห็นปะ อันนี้ได้คำทำนายนิโคแน่เลยนะครับ หีบนิโคอยู่แถวๆนี้นะครับ เออถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับ ไม่ได้รับ quest ที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้รับ quest เราจะไม่เห็นหีบนะครับอืม และหีบเราจะเห็นเฉพาะคนด้วยนะครับ อย่างเราเนี่ยเราเห็นเฉพาะเมืองแสง เอ้ยเราเห็นเฉพาะสวนแสง เพราะว่าเราได้ quest สวนแสงนะครับ พี่เข้มนะบังเอิญได้ quest สวนแสงบ่อยมากเลย นี่รอบที่สามแล้วนะ โอเค เดี๋ยวพี่เข้มจะพาไปนะครับ มันจะช้าหน่อย จะบอกว่า quest เนี่ยมี cooldown ประมาณ สามสิบ นาทีด้วยนะ ครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ แล้วค่อยมาทำใหม่นะครับ แล้วก็ตามข้อมูลที่ได้ไปสืบค้นมาเนี่ย เอ่อ หนึ่งวันในหนึ่ง ไอ ดี อ่ะทำได้ห้าครั้งนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ไอ ดี ละสองชั่วโมงครึ่งใช่ไหม เราจะมาดูพุ่มไม้กันนะครับ ทำไมเขาไม่ปรับสวนแสงให้มันแบบกลับมาสว่าง จำได้ว่ามันเคยสว่างแล้วนะ อ่ะ นี่ซ่อนเนียนมากนะหีบเนี่ย กดดูซิ อ่า ได้ อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อยนะครับ แล้วก็ได้ ฮะ อะไรอ่ะ <laughs> ได้ชิ้นส่วนจากหอกสามง่ามมานะครับ ของพวกนี้ราคาตกแน่นอนนะครับ ใครมีก็รีบขายหน่อยนะครับ ไป โอเคครับผม เดี๋ยวพี่เข้มจะพาไป โอ้ ไหนๆมาที่นี่แล้วอ่ะ ไปดูไอ้นี่ก่อนไหม ไปดูรางวัลก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่เข้มจะพาย้อนกลับไปดูทีหลังนะว่าไปคุยกับฮิวเม่แล้วมันจะบอกว่า quest ติด cooldown ครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะ เรามาดูของรางวัลกันครับเพื่อนๆ มีของแปลกๆมาแลกองุ่นไหม ไม่มี ไม่อยากได้องุ่นนะ ของที่ให้แลกนะครับ ก็จะเริ่มจาก สิบ coin นะครับ ได้ event coin นะครับ เป็น เอ่อ คานอ coin ก็คือ ลาเฟิลนะครับ ลาฟสอง ลาฟสาม ลาฟสี่ ลาฟสี่ คุณต้องใช้หนึ่งทองด้วยนะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับผม โอ้โห ใครอยากคูณเร็วก็ของพวกนี้ใครตุนไว้ราคาตกแน่นอนนะครับ บัตรชาบูไม่ต้องพูดถึงนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้นี่เป็นอะไรไม่รู้แจกชาบู มี มีอะไรเนี่ยชาบูยัดมาตลอดนะครับ บัตรดำน้ำไม่ค่อยมีให้แลกเท่าไหร่นะครับ บัตรมาโอก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้มีให้แลกครับ เป็นอะไรกับชาบูมากมายนะเซิร์ฟเวอร์นี้ แล้วก็พวกนี้นะครับ เป็นพวกแองปลอม resist ปลอม แล้วก็ life ปลอมนะครับ แล้วก็มีพวกของแท้นะครับ ของแท้ก็จะใช้สองเหรียญกับหนึ่งทองนะครับ แล้วก็มีเอ่อ Darkness Flower นะครับ มี Crystal Blade นะครับ มีเขากวางแท้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เขากวางละลายนะ เขากวางแท้นะครับ Sky Buck Tail นะครับ หางสกายนะครับ แล้วก็บาล็อกนะครับ แร่ดิน แร่ลมนะครับ แร่ไฟ แร่แสง แร่น้ำ อืม แร่น้ำตอนณปัจจุบันเนี้ย พี่เข้มเห็นมันประมาณสองทอง เพราะงั้นเนี่ย ถ้าใครแลกก็ต้องชั่งใจนิดนึงนะ ราคาประมาณ ยี่สิบเค นะครับ แล้วก็มีแท่งทองนะครับ แล้วก็ Forest Mana Forest Mana เนี่ย เอ่อ เหมือนก่อนหน้านี้ราคาก็ไม่ได้แพงนะ สี่สิบ บาท ก็ราวๆสีทองใช่ปะ แล้วก็เล็บม็อกพวกนี้นะครับ หลังม็อกก็มีนะครับ ได้ข่าวว่าแพงนะเราอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาแลกนะ แล้วก็หางม็อก หางม็อกนี่ drop บ่อยนะ ถ้า ถ้าอยู่ในราคานี้พี่เข้มมองว่าไม่คุ้มนะครับ นี่เรา spoil เกินไปไหม <laughs> เดี๋ยวมีคน มีคนแบบไปลงบอสมาจะมาด่าเราไหม คือที่พี่เข้มพูดเนี่ย กิลไอโซเลตก็เป็นกิลล่าบอสนะครับ เอาพี่เข้มอยู่กิลไอโซเลตนะครับ เป็นกิลล่าบอสนะครับ คือพี่เข้มเชื่อว่าการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ บอกคนอื่นเถอะนะครับ Magical Orb นี่ดีมากเลยนะ เพราะว่ามันต้องทำจาก Sand Orb และ Sand Orb หาโคตรยากนะครับ แล้วแกะใช้อันเนี้ยเยอะมากนะครับ ใครที่ทำชุดแกะ เจ็ดสิบ จะรู้ พี่เข้มเข้าใจความรู้สึกของคุณนะครับ อ่ะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละมั้ง เราดูดูให้ทั่วนะครับ Equipment มีไหม ไม่มีเห็นไหม คอนมีไหม ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นไอเทมทั่วไปที่ให้เราแลกนะครับ อ่ะ ลอง ลองเดินมาดูได้นะ อ่ะ ใคร ใครที่แบบรู้สึกว่าต้องลองมาเดิน เดินดูสักหน่อยแล้วเนี่ย ลองมาเดินดูได้นะครับ เห็นไหมครับ พี่เข้มก็ยืนยันนะครับว่าเลเวลต่ำมารับได้ แต่เพียงแต่ว่าเงื่อนไขคือทั้ง ไอ ดี คุณต้องมีตัวเลเวล สามสิบ บวก แล้วก็ผ่าน อันนั้นอะผ่านไอ เอ่อ ด่าน ด่านเล็กกุนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น ห้าทับหก ป่ะ น่าจะเป็นพวกด่านเล็กกุนะครับ เอ้ย เล็กกุมัน หกทับหก หรือเปล่า <laughs> เป็น ใคร ใครรู้คอมเมนต์ให้พี่เข้มด้วย <laughs> พี่เข้มจะกลับไปดู quest นะครับว่า เอ่อ ตัว quest เนี่ยมี cooldown สามสิบ นาทีจริงหรือเปล่านะครับ แต่มันจะเดินช้าหน่อยนะ คือก่อนหน้านี้พี่เข้มเห็นนะ ติ๊กมาพูดกับพี่เข้มว่า ติ๊กคือสมาชิกกิลด์ไอโซเลตนะครับ มาบอกกับพี่เข้มว่า เอ่อ เหมือนคน เหมือนไอคนจะรับเงิน G อ่ะ เยอะขึ้น แล้วก็เงิน G เขารับกันแพงขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเช้านี้มิ้ง มิ้งที่เป็นเพื่อนต่างกิลด์ก็มาบอกพี่เข้มว่า มันเหมือนมีคนวงในอ่ะรู้นะครับ รู้ว่า เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่รู้สิ คือมันคนมันรับ รับเงินแปลกๆนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่า เห็นไหมครับว่าเขาบอกว่ารอสักครู่อีกสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ แสดงว่านี่คือจบแล้วนะครับ พี่ก็จะบอกข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ จากที่ไปสืบค้นมานะครับ ต้องขอบคุณข้อมูลของแหล่งหาต่างๆนะครับ แหล่งหาหีบสมบัติต่างๆนะครับ ที่ได้มาจาก เอ่อ Discord นะครับ คือต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ มันจะมีคำใบ้หลายๆอย่างนะครับ ให้เราไปหาหีบสมบัติที่แตกต่างที่กันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีคำใบ้ดังนี้นะครับ กักขังให้ไปที่โคลอสเซียมฝั่งขวา ถ้ามีคำว่าเกียรติยศให้ไปแมปป่านะครับ ไปหาเอาแถวเต็นท์ กิ่งไม้ อันนี้ อันนี้เราได้เมื่อกี้นี้เลยนะครับ ให้เราไปที่สวนแสงนะครับ แล้วก็เลี้ยวไปที่พุ่มไม้เลาะตามกำแพงไปนะครับ จนกว่าจะเจอหีบนะครับ งดเหยียบหญ้าให้ไปแมปทะเลทรายนะครับ จามอน จามอนเนี่ย ถ้ามีคำว่าจามอนเนี่ยก็ต้องไปหาแถวจามอนแถวๆที่ลงบอสนะครับ บริเวณนั้นนะครับ แล้วก็สายลมอุ่นๆเนี่ยไปที่เพนเน่นะครับ เพนเน่คือ เอ่อ ตัวลงชาบูนะครับ ตัวแพนกวินที่ลงชาบู ศูนย์รวมความรู้ทั้งดีและไม่ดี อันนี้ห้องสมุด อันนี้พี่เข้มได้ไปอันแรกเลยนะครับ เป็น เอ่อ ไปเดินวนไปเถอะอยู่ในห้องสมุดของกวางนะครับ คุณกวาง ปรากฏว่าอยู่หลังเก๊ะคุณกวางนะครับ ดังนั้น <laughs> ดังนั้นใครที่ได้นี่ต้องไปดูหลังหลังไอ้เคาน์เตอร์คุณกวางนะครับ ฉันขี้เล่นฉันชอบความสนุกอันนี้เป็นนิโก้นะครับ นิโก้ที่เหมือนเราเดินผ่านเมื่อกี้นี้นะครับ หลังเลือด หลังเลือดนี่ได้จากร้านแลก อาร์ พี ในโคโลเซียมนะครับ นำความสุขนี่เป็นโรงละครนะครับ ไปค้นๆดูแถวๆโรงละครนะครับ โรงละครมันจะมีหีบที่เราเก็บของนะครับ จะไปหาหีบที่มันเป็นหีบสมบัติด้วยนะครับ <laughs> ดูให้ดีนะครับ ใต้พื้นที่อันสวยงามนี่เป็นแมปทะเลที่อยู่ใต้น้ำนะครับ ธรณีสูงสุดเนี่ยเป็นแมปใต้ดินแถวๆเครื่องบินนะครับ แถวๆเครื่องบิน แล้วก็ปัจจัยสี่เนี่ยเป็นบ้านหิมะแถวเมืองน้ำแข็งนะครับ ร่างไร้เงาเป็นขอนไม้ข้างเพนเน่ที่โรงชาบู แล้วก็ซึมซับแสงเป็นอยู่ตรงเท้าเทพแสงเลยได้ข่าวนะครับ อยู่แถวๆเทพแสงเลยนะครับ แล้วก็เธอได้กลิ่นเนี่ยเป็นแคมป์ป่าหลังห้องน้ำ แสงและเงาเป็นแมปทะเลหลังกาซา แล้วก็นาอีโกน นาอีโกนนี่คือน่าเกลียดมากนะ คำใบ้นี่คือแบบได้มาแล้วปวดหัวมากนะครับ ผมเห็นใครใครหลายคนบ่น นาอีโกนเนี่ยเป็นกิมมิคของ Lion King นะครับ เป็นแมปทะเลทรายนะครับ Lion King อยู่แถวนั้นนะครับ แล้วก็งดเหยียบหญ้า อันนี้ซ้ำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใต้ดินที่มืดมน งดเหยียบหญ้านี่เป็นแมปทะเลทรายตรงแถวแคมป์นะครับ ใต้ดินที่มืดมนนี่เป็นแมปป่าแถวแคมป์ ผู้เปิดประตูนี่เป็นลิซ่าแมปทะเลทรายนะครับ ตรงนี้คือเพื่อนๆชาว Discord เนี่ยเขาไปรวบรวมกันมา ขอบกราบขอบพระคุณ อันนี้ไม่ใช่เครดิตพี่เข้มแต่อย่างใดนะครับ ต้องขอบพระคุณเจ้าของทุกท่านนะครับที่มาบอกข้อมูลตรงนี้นะครับ ต้องยกยกผลประโยชน์ให้พวกเขา ยกเครดิตให้พวกเขานะครับ ยกยกเขาเรียกว่าอะไร ชื่อเสียงนะครับ ให้พวกเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อืม ก็คิดว่าน่าจะครบแล้วนะครับ ใครที่แบบว่า เอ่อ ต้องการทำ quest ก็ลองมาทำดูนะครับ ใครที่ติดขัดอะไรนะครับ คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ ด่าพี่เข้มก็ได้ถ้าข้อมูลมันไม่ละเอียดพออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ด่าเบาๆนะ เดี๋ยวพี่เข้มหนีไปร้องไห้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมถูกใจนะครับ ถ้าใช่ก็อย่าลืมจับกดนะครับ Subscribe ไลค์แชร์นะครับ ถ้าเกลียดพี่เข้มนี่ทำไงนะ เกลียดพี่เข้มนี่ต้องกดติดตามไว้เลย กดติดตามไว้เลย แล้วก็สั่นกระดิ่งเอาไว้เลยนะครับ จะได้มากด dislike คนแรกนะครับ ถ้าไม่มากด dislike คนแรกนี่ถือว่าเกลียดกันไม่จริงนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ